การออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายหัวใจหรือการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะจะสามารถป้องกันโรคหัวใจได้เกือบทุกชนิดเลยนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถป้องกันโรคที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ คือเวลาที่เราออกกำลังกายก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจที่เพิ่มขึ้นความดันโลหิตเพิ่มขึ้นหัวใจก็จะทำงานมากขึ้นระบบการหายใจก็จะทำงานมากขึ้นจริงๆแล้วก็จะเป็นการทำให้หัวใจเราได้ออกกำลังกายแล้วก็ประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยก็มีมากมายจริงๆแล้วมันก็เป็นที่แพร่หลายแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าแข็งแรงอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงจริงๆจะมีผลทั้งร่างกายเลยนะระบบการทำงานของสมองระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันระบบการทำงานของกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้นไปด้วยนะคะ จริงๆการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับภาพรวมใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่ว่าการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยนะคะคือมันต้องมีความต่อเนื่องและมีการทำซ้ำๆแต่ว่าการออกกำลังกายทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะมีความไม่ต่อเนื่องการยก weight เนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแต่ว่าทำทำหยุดหยุดไม่ได้มีความต่อเนื่องหลักการสำคัญคือออกกำลังกายแบบ cardio หรือการออกกำลังกายหัวใจนะคะอันที่1คือต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่อันที่2คือต้องมีการเต้นของชีพจรและการหายใจเพิ่มขึ้นอย่างน้อยประมาณสัก 50% ของอัตราการเต้นสูงสุดแล้วก็จะต้องมีความต่อเนื่องอย่างน้อย10นาทีขึ้นไปค่ะถึงจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายหัวใจค่ะ การออกกำลังกายเพื่อเป็นการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะเขาแนะนำว่าขั้นต่ำเนี่ยควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์แต่ว่าไม่ใช่ว่า1สัปดาห์มี7วันเราออกวันเดียวแล้วก็150นาทีเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะถ้าออกทุกวันก็สักวันละ20นาทีค่ะ ให้ออกกำลังกายที่เป็นแบบแอโรบิก การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนี่คือไม่ใช่การเต้นแอโรบิกนะคะอย่าเข้าใจผิด การออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือการออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่นกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อลำตัวของเราเนี่ยค่ะคือถือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะถ้าให้ดีเลยก็คือการออกกำลังกายที่เป็นแบบ cardio หรือว่าการออกกำลังกายหัวใจนะคะเช่นการเดิน การปั่นจักรยานช้าๆก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบที่เป็น low intensity ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นความรุนแรงปานกลางเช่นการจ็อกกิ้งหรือการวิ่งที่ด้วย pace ที่ไม่เร็วมาก การว่ายน้ำการตีกอล์ฟหรืออะไรเงี้ยนะคะส่วนถ้าเป็น high intensity ที่เป็นความแรงเยอะก็เช่นวิ่งเร็วด้วย pace ที่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะคะปั่นจักรยานด้วย pace ที่เร็วเลยนะคะหรือว่าการกระโดดเชือกก็ถือว่าเป็น high intensity นะคะ วิธีการคำนวณง่ายๆเลยนะคะคือเอา220ลบด้วยอายุของเรานะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าสมมุติว่า คุณอายุ20ปีนะคะงั้นก็คือลบออกมาแล้วก็จะได้220ลบด้วย20คูณ200ใช่ไหมคะแล้วก็หารด้วย2เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะออกกำลังกายให้อัตราการเต้นของหัวใจนะคะประมาณ100ครั้งต่อนาทีต่อเนื่องเป็นเวลา10นาทีค่ะ จริงๆการออกกำลังกายไม่ได้ป้องกันเฉพาะโรคหัวใจ การออกกำลังกายลดอัตราการเกิดโรคเบาหวานได้นะคะ ลดภาวะไขมันในหลอดเลือดสูงได้ ลดภาวะอ้วนลงพุงได้ จริงๆแล้ว4โรคเนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่จะมีผลต่อหัวใจโดยตรงแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยยังลดโรคที่เป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย สามารถออกกำลังกายได้นะคะ แต่ว่าต้องรักษาโรคก่อน ให้โรคเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีก่อน นี่ถามว่าออกกำลังกายด้วยวิธีไหน 1 คือขึ้นอยู่กับอายุก่อน อันที่ 2 ก็คือจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ อย่างเช่นอาจจะต้องเริ่มช้าๆ แล้วก็เลือกชนิดที่เป็น low intensity ก่อน ค่อยๆเพิ่มไป อันนี้คือพูดถึงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นการออกกำลังกายที่เราจะต้องไปแข่งขัน เช่น เป็นแข่งวิ่ง ลงวิ่งอะไรพวกนี้จะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็มันจะต้องมีการเทส มีการตรวจเพิ่มเติม เพื่อให้แน่ใจว่าคุณสามารถกลับไปออกกำลังกายหนัก หรือว่าไปออกกำลังกายเพื่อการแข่งขันได้ การออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายหัวใจหรือการออกกำลังกายแบบ cardio จะสามารถป้องกันโรคหัวใจได้เกือบทุกชนิด นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถป้องกันโรคที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ